สวัสดีครับผม ผมเบนซ์ลอซิ่งครับผม เจ้าของรถนาวาร่าคันนี้อ่าเครื่องก็เป็น วาย ยี่สิบห้า ภายในเครื่องก็มีหัวฉีดโบสัมพันธ์ปัดสี่สี่ แล้วก็ พัดลมไฟฟ้าอินเตอร์ กล่องใช้ของ เอ็ม ซี Tech เอ็ม ซี Tech Xbox ครับผม ภายนอกก็มีประตูคาร์บอนของอากานะ ฝาของอากานะ ล้อเป็นล้อลูกโม่ เอส บี พี ขอบ สิบแปด แล้วก็ ภายนอกก็มี X bar ของเต้ของสอง แล้วก็ รถคันนี้ทำจากอู่ช่างเอก เลสซิ่ง ครับผม สีก็ตอนแรกเป็นเป็นสีบอล ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียว ช่วงล่างมีเป็นช่วงหลังแอร์ไทฟอร์ส อ่า แล้วก็โช้คหน้าเป็นโช้คเดิมอัดน้ำมัน อ่า อะไรประมาณนี้แบบรถบ้านรถวิ่งส่งส่งยาง รถวิ่งส่งยางใช้งานนะผม ไม่ได้ไว้แข่งครับ แล้วก็สนใจยางติดต่อได้ผม เสี่ยเบนซ์ล้อซิ่งยางเปอร์เซ็นต์เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด สาม ครับผม